เจ้าภาพค่ะ
แต่บอก มันพอดีทำมาอันเดียวแต่เจ๊ไม่รู้แต่เจ๊บอกผมล่วงหน้าผมจะทำไว้เลย
น่ารักมากเลยเจ้าภาพต้อนรับขับสู้
แต่ไม่รู้อ่ะเจ๊ตอนนี้บอกล่วงหน้าผมจะทำไว้ให้เลย ผมพูดแบบนี้นะแต่ผม
วันนั้นวันที่13เราจะหาที่พักไปพักตอนบุรีพาเลทเนี่ยต้องรอลงยังไม่ได้ไป ไม่ได้มา
อ่ะทุกคนช่วยๆกันดูไลฟ์สดหน่อยจะได้ยอดเยอะ
เจ้าภาพชื่ออะไรเนาะ
ทองดีสอทอ
สอทอทองดี
ไอ
นามสกุลอะไรคะ
ไกเลิกนี่คือ
ใจดีมากค่ะแจกมะเขือกับส้ม
ไกเลิกนี่ลูกชาย
สัญญาณมันดีหรือยังอ่ะไม่ได้ปิดเปิดไมค์
มีไอศครีมด้วยค่ะ แจกฟรีทุกอย่าง
โยที่ อยู่ใกล้ พอผมอยู่ใต้ พออยู่ใต้แล้วไม่ได้อยู่
เข้ากับเทศกาลความคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส มีอาหารเลี้ยงด้วยค่ะ
จ๋าก็มานั่งคุยนะ
จองที่แต่เช้าเลยนะคะเนี่ย กี่โมงแล้วคะตอนเนี้ย
5:10
5:10แล้วลูกมากี่โมง
2-3 ทุ่ม แม่มาจองตั้งแต่บ่าย 2ลูกเอ้ย แม่มาจอเข้าบ่าย 2 ลูก
ทำรายการ
รอผู้ชาย โอ้โหชัดมาก
มีแต่คนรอผู้ชาย
รอผู้ชายผู้ชายคนเดียวกันด้วย
รอผู้ชายคนเดียวกันด้วย
นั่นน่ะสิแย่งกันแย่ง
ตายแล้ว
ตายเลยอ่ะ
นี่คนนี้นะคนนี้
พรุ่งนี้มาส่งให้เดี๋ยวบอกไปถุยนะ
กำลังชุมนุมตามจุดต่างๆค่ะ
เจ้าภาพใจดีอ่ะ
เลี้ยงดูปูเสือดีมาก ส้มอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย
อร่อยจริงอร่อยจริงส้ม ลำไยก็อร่อยหมดไปแล้วค่ะ ดูสิเสิร์ฟไม่หมดเสิร์ฟเท่าไหร่ก็ มีสำรองอยู่ตลอด น้ำเปล่า อันนี้เจ้าภาพเลี้ยงฟรีนะคะ เกาเหลา
แผนกกิน
แผนกกิน เกาเหลาเอ้ยไม่ใช่เกาเหลาอันนี้อะไรนะก๋วยเตี๋ยว
เร็วๆเขาร้อนมือ
หมูเลียง
หมูเลียงค่ะ แล้วอันนี้เนื้อเลียงเหรอคะ
เนื้อเลียง
เนื้อเลียงอันนี้แม่ค้า
เลียงค่ะ
แม่ค้าไม่ขายแจกฟรี ขอบคุณนะคะ
ค่ะ อันนี้เนื้อค่ะอันนี้เนื้อใช่ไหมค่ะ
ถ่ายไว้ด้วย
อันนี้หมู
เกาเหลาค่ะ เจ้าภาพน่ารักมากเอาไหนเกาเหลาเมื่อกี้สั่ง
อันนี้หมูเหรอ
อันนี้เกาเหลาหมูค่ะเกาเหลาหมู
เกาเหลา
เนี่ยเกาเหลา
ตอนนี้เหรอคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วอันนั้นทำไง
แจกฟรีเจ้าภาพน่ารักมาก ใจดีมาก เกาเหลาหมู
นี่ก็ไม่รู้ก็ตักหมูให้แล้ว
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียง
อืม
เราพบกัน
ชอบแล้วก็ชอบขอโทษด้วยนะ
ก่อนไปไม่ลา
แก้วแล้วคะ
ก่อนไปนะไม่ได้ลา
อ๋อเหรอกี่แก้วแล้วอ่ะ
บอกว่าจะไม่โกรธนะ เออแล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่เธอบอกว่า
ที่บอกว่าขออะไรนะ
ขออะไรนะ
ขออะไรนะ
ขออะไรนั่นแหละ
ขออะไรนะ ไม่รู้
แล้วฉันก็ ไม่ได้ให้อ่ะ โกรธสิท่า บ้าคนอ่อนแย้ รักคุณซึ้งกว่าไกลมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ หัวคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นเราทันคำหวานมันเทพธิดาจากชาตินี้ มาประทานความรักฝากใจฉัน อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำอยู่ห่างนั้น เหมือนกองไฟโลกลาที่ตาม เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย น้องมองไม่ลับ หัวใจมันกระซับกระส่ายเหมือนคนไม่บายใจหายมาหลายสิบคืน หลับตาฝันไปก็ใจแล้วมีคนเอาปืน มายืนมายืน
น้ำตาหยดอยู่ทุกละรัก พลังลงอยู่ในสองตา หวั่นไหว เอาใจในรัก มาวางเดินพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกปี คิดถึงคนรัก ชุ่มอยู่ใจ ตื่นขึ้น โอ้ฝันอยู่ทุกค่ำคืน ในคืนที่มีแสงจันทร์ ของคนอยู่บนถนน สายน้ำที่มน วันคุณจึงอะไร ก็ได้มีฝัน มาทำอยู่อย่างคน คอยตั้งหาพาใจ พาไปถึงไหน ขอบคุณครับผมขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ขอบคุณใหม่นะครับแน่นอนครับ ขึ้นชื่อว่า วงวาไรตี้ต้องหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์ครับช่วงนี้ขออนุญาตพาทุกท่านไปรับชมรับฟังงานเพลงเพราะๆจากนักร้องสาวสวยในทีมงานน้องเก๋ BK Band ในช่วง BK Band ลูก
ธรรมตา เงินโบปีมา ฟัง
ขอดีเจ้านั้นเสียรักบนท้อง
แต่หากคุณนำพา วาสนา ได้มา จะฟังทางนั้นกลับมาเจอหน้ามนเสียงตอนดูเสียงกรองคนคงมนบอกเป็นสายตา ช่วยกันแล้ว เจ้า
ร่วมอนุรักษ์ร่วมสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นชาวชายแดนวัฒนธรรมอีสานใต้ไปพร้อมๆกับพวกเราพีเคแบนด์ครับผม
ต้องมนต์พอแล้วหรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนต์ของเขาหรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องใจอย่าซาใจแท้
ดูหัวใจ ใจปิดแล้วรีบบอกแค่ไม่เปิดฟังมันรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน หัวใจ ของคุณ สุดยอดน่ารักมากเลย รักคุณที่ยิ่งกว่าใครเป็นตาที่รักเชื่อเป็นตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นเราไม่อยากให้ใคร เห็น คุณ บอก ว่าคุณ ห่วงว่าคุณ จะเรา ผิดหวังได้ก็จะบินไปยืนรับปากว่าจากไกล ไม่ปิดจมูกไม่ให้ ไม่ได้ยินเสียงใครจะปิดประตูให้ได้ใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ มาละเมิดมาละวากองยาวพีเคมาละเมิด โอเค ทุกคนเลยนะรอบนี้ทุกคนเลยพร้อมกัน เฮ้ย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  รอบนี้สามชาติกับพวกเราพีเค ฟังเพลง ได้โปรดเมตตา และปราณี ตัวผมนี้ไม่ลืม คุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สาวมาก
คุณแม่บอกควงหน่อยควงหน่อย อาสาวโสดบ้างนะโยกแล้ว คิ้วโกตาคมผมยาวจนตาหอมสาวบางโพนั้นก็ได้เก่งสาวบางโพนั้นก็ได้เก่งยิ้มมีเสน่ห์แก้แก้ความทางทางกระไดช่วยป้ายเป็นสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามดีที่ไม่มาเปรียบกับสาวบางโพ สาวบางโพ สาวบางโพวันสะโพกเจ้าเอ๋ย เดี๋ยวได้ไปยมมาบานแล้วไม่สงสารไปขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ ก็รูปร่างอย่างพี่ก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงาน ไปไปไป เอาช่วยกันแล้ว เอาแต่งงานเถอะน้องเที่ยวบนตะบองน้ำผ่าน เดี๋ยวแต่ไปยมมาบานแล้วไม่สงสารคนขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ
รูปร่างอย่างพี่ก็ดีพอเมื่อเธอน้องมาแต่งงาน มาแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ย หลบทางเลยครับผมหลบทางเลยครับผมนะฮะเดี๋ยวได้พบได้เจอกับพี่และอันแน่นอนบนเวทีนะครับผมถ้ายืนขวางทางจะได้เจอกันช้าเนาะ เดี๋ยวได้ถ่ายรูปแน่นอน
ให้พี่เตรียมตัวสักแป๊บนึง
ครับผมนะให้พี่ได้เตรียมตัวนะฮะเดินทางมาถึงเหนื่อยๆเลยครับผมนะฮะ หลบทางให้ตั้งเดี๋ยวให้พี่และอันมาอยู่หลังเวทีนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้พิเศษให้กับ สาวแหล่จันทบุรีทุกคนครับผมส่งตรงจากสปป.ลาวสาวแหล่จันทบุรีระยองตาสี คนบอก ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่งว่าดอกแพงไอ้พร้อมจะไปขอ แต่น้องคนดีมาตลอด